บรรยากาศเช้านี้พี่น้องจ๋าหลังจากฝนตกเมื่อคืน มองได้ฝนตกแน่คอมเมนต์ซุยหลาฟังแน่ ที่นี่เดชอุดมอุบลราชธานีฝนตกนะจ๊ะ ดีใจอยู่หอมๆพี่น้องจ๋าพามาอัปเดตถั่วพุ่มอยู่แปลงสายลุงจ้า ตอนนี้ ผ่านไปจักมือแล้วพี่น้องจ๋าหลังจากที่ลงปลูกไปวันที่สี่มื้อนี้วันที่วันที่เจ็ดแล้วนะคะ บุย พี่น้อง <laughs> สังเกตเบิ่งเลย ครบเจ็ดวันป้าดพนักงานปลูก <laughs> ยิ้วบ่เป็นหยังพี่น้องจ๋า ถ้ามันเกิดหลายเฮาก็ถอนออกถ้ามันบ่เกิดตีมันสิยากเฮาบื้ย กำลังแตกขึ้นแล้วเด้อพี่น้องผ่านไป สามสี่ วันสำหรับถั่วพุ่มฝักยาวแบบไรค่ะอัตรางอกคือดีดีที่สุดบื้ย ดีมากนะคะอัตรางอก อีกสองเดือนหูกันไผสิเป็นหมู่เป็นจ่าพี่น้องเบิ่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 งมันนั่น มันเสต้นพริกโลมมึงที่ละพี่น้องจ้านี่เบิ่ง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 เพราะว่าเพิ่น งางดินขึ้นบุ้ย พี่น้องเข้าใจคำว่างางบ่ งาง <laughs> โอ้ยภาษาอีหยังเนาะบาดนี้ มันดันดินขึ้นให้ว่าสีซะเนาะโอ้งางดินเว้ายังไงบุนี่ ไม่น่ารักเลยคุณน่ะ ตามนี้เลยเด้อพี่น้องจ้าคุณน่ะไปตาสะอ่อนบ่ สะอ่อนมองใดบ่มีอีหยังอยู่พี่น้องว่าสิว่าซะละเช้านี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าหอดใสเป็นจังไดมาจังไดนี่ วันที่สี่ห้าหกเจ็ดผ่านไปสี่วันแล้วงอกตะพืชตะพือเลยพุ่นนะ กดใจกดติดตามไว้เด้อสำหรับผู้ใดที่ติดตามใหม่อาจจะพ้นเคยเห็นถั่วพุ่มฝักยาวแบบไรค่ะสังเกตดูด้านบนนะคะ พี่น้องจ๋า ตามนี้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว